สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 2 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 8 6 กับ 9 30 31 35 36 38 39 นะ 60 62 63 68 69 หรือจะจับคู่กับ 38 83 36 63 89 98 69 96 เนาะจับหันเอานะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ 391 395 397 680 682 684 หรือจะ860 862 864 เนาะ868 นะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 6 กับ 9 70 71 73 74 76 79 91 93 94 96 97 นะคะ หรือเพื่อนๆจะจับหันก็ได้นะ 49 กับ 67 79 กับ 46 เนาะ471 693 731 แล้วก็ 791 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะ 6 กับ 9 มาเหมือนกันนะ ต่างกัน 4 กับ 7 3 กับ 8 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง 2 แนวทางนะ ทุกตัวเริ่มต้นที่ 0 นะคะ 30 60 80 90 เนาะ 40 70 6 60 90 นะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ